สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า มันก็ไม่เช้าแล้วเนาะ มันจะเจ็ดโมงเช้าละ หกโมงห้าสิบกว่าแล้ว มันจะลงมาตั้งแต่เช้าแล้วมะหนาว แฟนก็พาหมาไปเดินเล่น ก่อไฟให้หมา ที่นอนเล่นกลางวันเขา ใต้ต้นมะเคาะ แดดออกละ ตรงนี้ไม่ได้ตัดหญ้ามองเห็นน้ำค้างมันเกาะอยู่บนยอดหญ้าชัดเชียวแม่เมื่อเช้านี้ลงมามาเขย่าขวดปุ๋ย เดี๋ยวจะพาไปดูอืมมะกอก เอามาตากแดดไว้ รอให้มันเปลี่ยนสี ได้ห้าวันนี้ละ หมามาเปิดขวด หายไปสักครึ่งขวด แม่ไม่รู้ตัวไหนเลยเนี่ย มันดื้อจริงๆหมาน้อย มาเปิดสองรอบแล้วเนี่ย ฝาขวดแต่ละอันละอันเนี่ยไม่มีอะไรอ่ะ มีแต่รอยฝาพวกมันกัดทั้งนั้นอ่ะ เห็นไหม มีแต่รอยมันกัดทั้งนั้นเลยเนี่ย ขวดเนี้ย เละหมดแล้วเนี่ย มีแต่รอยมันกัดเนี่ย นี่ อันนี้ก็เปิดออกมาเนี่ย หายไปหมดเลย หมาก็ดื้อดื้อ